เด็กเนอะ
แก้ไฟล์ index อ๋อ
ใน back office อะ
back office
อ๋อ
อืม
ใบงานสร้างตารางใช่ป่ะ
อืมใช่
โอเค เออมันมีสองอัน สองรูปอะอันไหนอะ
Coding office
ทั้งสองทั้งสองทั้งสอง
index index นี่ปะ
อ๋อโอเค
open
แต่แบบ
index นี่ปะ index
index back office อะ
ก็นี่ไงมันอยู่ใน office officer ของเราไม่ได้ เปลี่ยนเป็น back office แต่ใช้เป็น officer index นี่ใช่ปะ
อืมก็ อืมใช่
เข้ามาแล้ว ลบแม่งหมดเลย
ไม่ต้องหมดอะ
ลบอันไหน
อ่านแล้วเว้ย
ใช่อ่านแล้ว
ยัง อ้าวกูยังไม่อัดที
อืม
เอออันไหนอะ
อ๋อไปดูหออ๋องอยู่
เราจะไปพร้อมกันเลยโมเต้
ไปพร้อมไปเลย
เอา
จัดไปเปิด OBS ก่อน
ดูขององนี้ดีกว่า
ใจเย็น
ไหนดูของเราดิ
มามา มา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 พึ่งมา
อืม
เอามา let's go let's go
ไป ให้ลบอันไหน
ขั้นแรก ลบ
เพิ่งดูจอใครไปเนี่ย
ดูจอโปเต้แหละ
ลบ
ลบตั้งแต่ อ้าวเฮ้ยครับลบตั้งแต่บรรทัดที่7อะ
บรรทัดที่7 จนถึง
ไป ถึง บรรทัดที่ แบบ32อ้าว
delete
ไอข้อมูลรายวิชานี่ก็ลบด้วยเหรอ
3 2ลบละ
ลบด้วย จะไปดูหออ๋องอยู่
เนี่ยลบเลยเหรอ
อืมใช่
ต่อไป
อ่าแล้วก็ ไอ้คอนเทนเนอร์บรรทัดที่10ก็ลบไปเรื่อยลบไปถึงด้านล่างนั่นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
อันนี้ล่างเกิน
ไหนว่าปุ่มอันไหนวะ
ไอ้ข้อมูลรายวิชาวัดลบทิ้งไปเลย
ถึงบรรทัดนี้มั้ง อ่ะ
ไอจุดประสงค์นี่ก็ลบหมดเลยเหรอ
ใช่ไม่ได้ใช้นั่นน่ะเพราะเราได้ทำตารางไง
จุดประสงค์
ลบแล้ว
อ่ะ เพิ่มมาดูนี่กูมึน
ไปดูอยู่
หมดเลยนี่
อ่ะ
อืมลบด้วย
ฮะ
ลบ เออใช่
อาจจะเออเหรอ
อืม
มึงฆ่ากูเถอะกูมึนมึน
มาดูจอเราดิเพิ่ม
ได้ได้ได้
เออ
127.0.0.1ก่อน
ขอโทษครับพี่ผมลืม
รูท
ป้ายมัน
อืม
เออ รูด จำได้เปรี้ยนี่
แล้วก็ไปฐานข้อมูลตัวเอง
หาข้อมูลแล้วก็
กดนิ้ว
เออ
กดนิ้ว
เราสร้างฐาน
นี่
ซ้าย
ข้อมูลใหม่
ไว้ข้อมูลภาษา
มืออ่ะ
นี่หว่า
ไทย
อืมใช่
ลืมไปโทษที สร้างใหม่แล้ว
สร้าง
ข้างในใส่เป็น
เสร็จแล้วต่อก่อน กด
อันนี้หาเดิม
ฐานข้อมูลตัวเองก่อนนั่นแหละ
อ่ะเรียบร้อยพอเดา
กด
student มาทั้งแผง
student student
ใช่ student underscore ต้องแพงอ่ะ
underscore id ใช่ไหมอันแรก id แล้วก็อันที่สอง
ใช่อันที่สองโค้ด
underscore cod ใช่ไหม cod
DE
แล้วก็อันที่สาม underscore
อันที่สาม F name
f n e
NAME
เออ n a m e
underscore ได้ไหม
underscore ทุกอันเลย
อันต่อไป l name l name ใช่ปะ
ใช่
อ่ะแล้วเสร็จแล้ว
คอไม่
ยังไม่เสร็จ
ใช้นี่เราตั้งเป็นอะไรบ้าง
เออด้าน
เดี๋ยว
เปิดเอง
ไอ้ชิ้นไปวะ
ก็เดี๋ยวต้องเพิ่มคอลัมน์ด้วยมันไม่ได้มีแค่นี้
อ้าวปึ๊บ เหลืออันสุดท้าย
L name L ไม่ใช่ L ใช่โค้ดด้านบนนั่นแหละ
อ่ะโอเค
เป็นอะไร
ต่อไป
student อะไร underscore
N name
เอฮะ n name
N name
n name underscore n name
ใช่ nickname นั่นแหละ
ไอ้เหี้ย อ่ะ n name นะ
เพิ่มอีกเพิ่มอีก
เพิ่มอีกอ่ะ
ต่อไปเป็น ADDR
A D D R address เหรอ
ใช่
A D D R
address ใช่
A D R แค่นี้
แล้วก็เพิ่มอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายแล้ว
แม่
เป็น TEL tel อ่ะ
T E L อ่ะเสร็จแล้ว
อ่า วาชาหมดเลยใช่ไหม
ใช่ที่เหลือวาชาหมดเลยยกเว้น ID
ไอ้สิ
แล้วก็ กดโอเคกด
Primary ใช่ไหม
go เลย go เลย ใช่ ทีนี้ก็ไปตั้ง value
ไม่ใช่อ่ะไอ้นั่นอะโค้ดอะ
ไป ที่โค้ดเลย
16
อันนี้ของกูเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
15
15
ยัง
15
เออนั่นแหละ 15แล้วก็30
F name 30
F name 30
L name
L name 30
30แล้ว ก็ N name
N name 10
10 address
ADDR 150
150แล้วก็โทร
แล้วก็ tel 10
10
ไอ้เนี่ยโค้ดอะ
โค้ด เรา41 นาทีอ่ะ
ตุ่ม
เสร็จแล้วก็
อ่า save แล้ว
ไปทำโค้ดต่อ
table อะไรอะ
พูดมาสิ
TABLE A B L E นั่นแหละแล้วก็ enter เออ
button
ทีนี้ก็ tr tab
<coughs>
ตัว B ตรง B อ่ะ
อ่ะนี่
โอเคข้อความ ลำดับที่2รหัสนักเรียน
รหัสนัก เรียน อืมสาม
3ชื่อจริง
ชื่อเล่น เดี๋ยวกูเล่นจริงเลย นามกุล
4นามสกุลนั่นมันบัตเตอร์ไฟ
อ้าวเวน อะไรนะ
B O O T นั่นน่ะเอออันแรกเลย เออ
อืม
เออ
อันไหนสุด
แป๊บไปเช็คอยู่ว่าไหน อ่ะเดี๋ยวละ
ไม่ได้
เลื่อนลงด้านเออนั่นอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว ตรง content เห็นช่อง content เลยใช่ไหม table นะ table ไม่ใช่ลงมาอีก นั่นแหละนั่นเลยแล้วเลยนะ
เอฟเควก
Table
เป็นไร
ต้องแบบโบ๊ะเสียงหน่อย
ในนี้ใส่อะไรไปวะ อ่ะก๊อปวางไปแม่งเลย เดี๋ยว save ก่อน
อืมโอเค
CR
ไปตรง TR ด้าน TR ปิดด้านล่างเลยเขียน
เนี่ย
ก๊อปวางเลย
ดอลลาร์ CONNDB
ดอลลาร์ C
TD
CONNDB
B tab ใช่ปะ
D B อ่ะ
เท่ากับ
เท่ากับ
new mysqli
แล้วเพิ่มบอกมาหน่อยดิมันมีลำดับที่
new
เออ
new
แล้วก็เป็นวรรค mysqli
M Y S Q R
มันมีอะไรบ้างนะเพิ่ม
LI
ลำดับที่แล้วก็
ลำดับที่รหัสนักเรียน
รหัส
ชื่อจริง
นักเรียน
นามสกุลชื่อเล่นที่อยู่
ที่อยู่ก่อน
เบอร์โทรศัพท์เครื่องมือโอเค
ชื่อจริง
ก็ ทีนี้ก็
ชื่อเล่น
วงเล็บ วงเล็บโค้งอะวงเล็บโค้ง
ชื่อเล่นที่อยู่
ฟันหนู
แล้วก็ ที่อยู่แล้วที่อะไรวะ
เบอร์โทรศัพท์
ที่ลำดับที่
0.0.1อ่ะ
อยู่
ทีนี้ไปด้านหน้าฟันหนู
เปิดโชว์
เรียกว่าอะไรวะเออนั่นแหละ
อืม หน้าหลัง
สับ
หลังใช่
เขาเรียกว่าหลังใช่ไหมนั่นน่ะ
เออหลังหลัง
เออหลังคอมมา
เนี่ยหลังแม่เออ
หลังอะไรนะหลังคอมมา
เออ ผมมาตัวใสว่ะ
ไอ
แล้วอุ้ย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 จอกู อันนี้เราทำ PHP ใช่ไหม
อันนี้เหรอ
เอออันนั้นแหละ
เริ่ม ไอ้วีน
อันนั้นแหละ เดี๋ยวผมจำได้
ผิด ไม่กันว่าตอนที่สร้างแอปเซิร์ฟ
อืม
652.20400
แล้วก๊อป
แค่นี้ใช่ไหมวะอ๋อ72ชึบชึบอ่ะไอ้คิด75เลยนะ
คอน
อ่ะเรียบร้อย
วางไป
แล้วก็ไปด้านหลังวงเล็บ
ลืมไปมันต้องอยู่นอก
ดอลลาร์ SQLI เท่ากับฟันหนู
คำถามต่อไปนะอ๋อถูกแล้ว SQAI
LI FT F F
เอสปิดปาก
ตัวแปร
F อัดไป F อัด
SQL เท่ากับพี่อะไรวะ
เออเอา
เออนั่นไม่ใช่ เออ
SQL CT
ฮะไม่ใช่ SELECT
SELECT
E T แล้วก็เป็นว่า
เป็นวรรค
ดอกจัน
ต้องอยู่ในลูกหนูปะ
กูหาดอกจันไม่เจอเพ่เจอแล้ว
โอเคเว้นว่า
อม
F
อ่ะ
R O M ไม่ใช่ F O R M
From
ชัดเอ๊ะ
from เฮียวะ
F R O M
นั่นแหละ from อะไร from แล้วอะไรต่อ
from เออโอเค เว้นวรรค student
Student
S T U D E N T
STUDNT student
D E N T
D
D E N G N T
E
T
อืม
ด้านหลังฟันนูแล้วก็ semicolon enter
เอาใหม่เพิ่ม
ช่างย่อยไปอีก student โอเค
semicolon แล้วก็ตัวแปร
semicolon enter
rs
แปล R underscore std
ฮะ
std นั่น sqli เออ
std
นี่ก็เท่ากับ ดอลลาร์ CONNDB
What the fuck
อืมดอนดอนดอลลาร์อันนี้ไหมวะ
เราคนไทยเราต้อง
นั่นแหละ
Ctrl V
แล้วก็ query
อะ
QU
save
QU
Q
นั้น
if ใช่ไหม
มันต้องเป็นสีอะไรสีแดง
มันต้องเป็นสีเหลืองออกออกออก
<laughs> กูลืมดู
<laughs>
<laughs>
เครื่องหมายดอลลาร์
SQL
ไว้ด้านหลังวงเล็บแล้วก็
rs
semicolon
มึงอีกแล้วเหรอ
ทีนี้ if
std
if f ไอ้กลมเหมือนเดิม เปิดดอลลาร์ rs underscore std
num row ใช่ไหม num row แล้วอะไรต่อวะ
RS underscore
num row num row เท่ากับเท่ากับ0อ่ะ
เท่ากับเท่ากับ
แล้วก็
0
std
std
T D
เอาเหี้ย
ประมาณเราบอกอ๋อง
เกือบ
อืมแล้วก็ลบตัวนี้ออก
ใช่ลบออกไปก่อน โอเค
แล้วใส่ต่อ
ทีนี้ไปบรรทัดทีนี้ก็
ปีกาปิด
Tr
ไม่ใช่ เปิด
อ้าว
tr
ใน tr เขียนอะไร
T R
tr ยาแท็บไปโอเค enter แล้วก็ td tab
T D tab enter
enter ไปตรง td เปิด
แล้วก็ อืม
ถอยหลัง เปิดให้เร็วเดินหน้าดิ
เอออืม
เท่ากับ
colstan
ฟันหนู8
Save
อันนั้น alert ตรงหมวดหมู่ component
คอมบน
นั่นแหละ
แล้วก็ Ctrl V วางไป alert ชีตเขียวนี่
ตรงไหนถึงตรงไหนอะผม
ตั้งแต่ div เปิดถึง div ปิดนั่นแหละ3บรรทัดอะแค่3บรรทัด
วิ
นั่นแหละ
ได้บู
แล้วด้าน ใน alert นี่ใส่ข้อความว่า
ไม่พบข้อมูล นักเรียนในฐานข้อมูล
ตรงไหนอะผมวางตรงไหน
ไปวางใน TD อ่ะ ไม่ใช่ แบท42นั่นแหละ
อุ้ย
จัด
โอ้ยชีตช้างย่อย
ช่างย่อยละไม่พบข้อมูลในฐานข้อมูลโอเค alert สมมติชาว
ในนี้น่าเป็น ปีกกาปิด แล้วก็ อันนี้ปะ น่าใช่เลยโอ้ยช้างย่อย เฮ้ย
นานจะ
ไปปีกกาเปิด แล้วก็ลบปีกกาปิดไป
ผมมาละ
อืม
จัด div ปิดบรรทัด44ด้วย
ในนี้
44 44นะ
อืม อ่ะเรียบร้อย
โอเคทีนี้เปิด PHP ไปตรงด้านหลัง 44อ่ะให้44หลัง Enter
เปิดยี่ดี
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ทีนี้ก็เอาปีกกาปิดเปิดปีกกาปิดเลยเขียนปีกกาปิด
ครับปิด
แล้วก็ else
เอา เดี๋ยวไงวะไอ้สัตว์
e e l s e แล้วก็ปีกกาเปิด
E L S E
ปีกกาเปิด
ปีกับเปิด
แล้วก็นั้นลบไปก่อนโอเค ทีนี้ก็ enter
เออ
เขียนดอลลาร์ no เท่ากับ1เท่ากับ
อืม
1 semicolon
อีลอนมัสก์ไม่ใช่
enter เออ F O R E A C H เออ
อืม
โอเค วงเล็บเหลี่ยมเอ้ยไม่ใช่วงเล็บเหลี่ยมวงเล็บโค้ง โอเค เออ ตัวแปร rs underscore std
R S underscore
เออดอลลาร์ด้วยอย่าลืมดอลลาร์
ตรงไหนตรงนี้อ่ะ
ดอลลาร์ด้านหน้า
หน้า R S
เออ
อืม
std
S T D
เออเว้นวรรค as af แล้วก็เว้นวรรค
A A
f
S เว้นวรรค
เออ เว้นวรรค
ไม่รักเร็ว
ดอลลาร์เออดอลลาร์ data std t a
Data
t std
S T D
แล้วก็ ปีกาเปิด
ตรงไหนข้างหลังนี่เหรอ
ตรงนั้นแหละ ใช่ด้านหลัง
ไม่ใช่ปิดหรอก
เปิด
อ่ะเปิดแล้ว
ลบ โอเค ทีนี้ ก็ เปิดตรงนั้นแหละ enter แล้วก็ ไป ก๊อปด้านบนมาเลยไอ้ ขึ้นอีกขึ้นอีก ก๊อปตั้งแต่
ฮะ
จะปิดอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้
เอออยากเอาเอาเอาเออเอาให้ก็ได้
อ้าวหรือมันต้องเป็นแบบนี้อ่ะ
ได้หมด
เอิบเอิบนี่เหรอ
แล้วแต่ความได้หมดแล้วแต่ความสะดวก
เอานี่ก็ได้อ่ะเอออ่ะ
เอ เอ็กโคเขียนไงวะ
โอเค ทีนี้ตรงรหัสนักเรียนลบออก
อืม
เปิด PHP
มึงอีกแล้วเหรอ
มันต้องใช้ทุกตัวอันเนี้ย
จางโย
<laughs> ใช้ทุกตัว
เอโคแล้วไหม
Echo Echo
อืม อืม เอา
ดอลลาร์ Data std
Data std เว้นไหมเว้นไหม
ft ไม่ต้องเว้นติดกันเลย
std อ่ะ
วงเล็บเหลี่ยม
เนี่ย
หลังวงเล็บ semicolon
ดอกจันยกมือ
แล้วก็ php ปิด
รำคาญ อือเว้นไหมเว้น
โอเค แต่
อืมเพื่อความสวยงาม
สวยงาม ก๊อปมาเลยอันนี้
อ่ะ อ่ะก๊อปแค่นี้ทั้งแถวเลย
บรรทัดที่57 แล้วค่อยเราเปลี่ยนแค่ในวงเล็บอย่างเดียว
เดี๋ยวรอเวลานี้มานาน อืม อย่างที่นี่ใช่ไหม
เปลี่ยนเป็น f name
F name F N A M E
Student underscore
Stupid bro อันนี้ N name
แต่ L name
อ๋อ L มาก่อน
แล้วก็ n name
อืมเดี๋ยว อ่ะนี่
ต่อไปก็ addr
A D D R
อืม
นี่ อืม
อันนั้น T E L
E E L
T T T
T T T เออ
T E L
เข้ามาชัด
T E L
ๆ
T ถู T ถูใช่ไหม
เอออ่ะแล้วไงต่อ
เออโอเค แล้วก็เครื่องมือลบ แต่ว่าไม่ต้องวางนะ เพราะว่าเราจะไป
อืม
ก๊อปใน Bootstrap
ไป เปลี่ยนทำอะไรนี่
วาง เนี่ย
เอา อันที่78ออก
ฮะ
button เออนั่นแหละเอาออกใช่
แล้วไปเลย
อืม
กูก็มาทำไม
ลบ อันแรก ที่เขียวว่าเล็บหรือนั่นแหละ แก้เป็นลบ ส่วนอันที่สองแก้ไข
โอ้ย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 
อ่ะ
โอเค ทีนี้ก็ ไปตรง tr ด้านล่างอะ tr ปิดด้านล่าง โอเค enter แล้วก็เปิด PHP
มืออีกแล้วเออ
อันสุดท้ายแล้วอันเนี้ยอย่าบน
โอเค โอเคโอเคพี่ครับ แล้วก็ไอ้เฮียนี่ใช่ไหม เออขอบคุณมาก
ก๊อปจุกบูทแท็บมาเนี่ย
ไม่ใช่ลบก่อนลบก่อน ดอลลาร์
มึง
no
เดี๋ยวลาโน เจมาได้พลือเออเจมาได้พลือ
no แล้วก็บวกบวก semicolon บวก อืม
ลบ
เปิดโค้ด มีอะไรผิดแล้ว
แก้ไข
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น MySQLi เนี่ย
เออ
ไม่มี R
PHP
save
นี่ไง
อ่า
ไม่แดงแล้วนี่
เออ
อี อี ไม่พบข้อมูลเลยทัน
ไปเพิ่มข้อมูลไป
ใช่ อันไหนแล้ววะ
Member เอ้ย student อยู่ละ insert
ไหนวะ
insert ด้านบนน่ะ
อ่ะ input ไม่ใช่ไอ้เนี่ย
insert ไอ ID ไม่ต้อง
อันนี้อย่างเดียว
ไปที่โค้ดเลย
ฮะ
ไอตรง student code อะ php admin เออ
ไหนว่าช่างย่อย
บรรทัดที่สองอ่ะ
อันนี้อยู่พูดโอ้
แม่เพิ่มบอกดิเพิ่มกันแล้ววะ
ขึ้นยัง insert ขึ้นแล้ว
insert อันเนี้ย
ID ไม่ต้อง
ID ไม่ต้องโค้ด
ไม่ได้พูดเลยรหัสนักเรียนนั่นน่ะ แล้วก็ชื่อจริง
โค้ดก็คือรหัสนักเรียนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ชื่อจริง นามสกุลด้วยไหม ไม่ต้องนี่หว่า
นามสกุลด้วยนามสกุล
อ๋อ
ด้านล่างอะแหละ L name อะ
ก็ด้านล่างไง แล้วก็ โปเต้
ชื่อเล่น อีอีกี้ขี้กูค่ะ
address address นี่คือที่อะไรที่อยู่
ที่อยู่ แล้วก็เทลเบอร์โทรศัพท์
เอาสุราษฎร์ย่อๆไปแล้วกัน
อืม โอ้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 
แล้วก็สุดท้ายเบอร์โทร
เบอร์โทรเบอร์โทร
แค่นี้พอโกไปเลย
อืม
เสร็จแล้ว
อ่าไปแล้วนะ
ปิดคลิป เลย แต่ต้องแก้ อันนี้ชื่อ เล่น
เออออกยังไม่เสร็จโอเค
อันนี้น่าจะที่อยู่ใช่ไหม
ที่เล่น ครับ ที่เล่นแล้วก็ที่อยู่
เบอร์โทรและเครื่องมือคือเหี้ยวะ
เบอร์โทรแล้วก็เครื่องมือก็ไอ้นั่นน่ะเอาไว้ลบกับแก้ไขข้อมูลน่ะ
แล้วเพิ่มอีกอันนึงไหม
ใช่ เซฟ
เซฟแล้วก็รันดู ตรงแล้วอีดอกเสร็จไปละบ๊ายบาย
อ่า ได้แล้ว